ร้านที่ขายสุราให้กับเด็กก็ดีขายสุราเกินเวลาก็ดีนะตำรวจบางพื้นที่นี่เขาเข้มงวดนะฮะ
ค่ะ
อย่างตำรวจที่จังหวัดสมุทรปราการนี่เขาบอกว่าเขาก็จับนะร้านพวกสะดวกซื้อเนี่ย ไปแล้วประมาณ7ร้านด้วยกันนะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพลตำรวจตรีสุวิระ ทรงเมตตาเนี่ยก็พาลูกน้องไปจับ ร้านมินิบาร์ที่ขายสุราเกินเวลาย่านสำโรง2ร้าน ตัวเมืองสมุทรปราการอีก2ร้านและที่ตำบลท่าบ้านอีก3ร้านทั้งหมด7ร้านด้วยกัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปีนี้ในพื้นที่รับผิดชอบนะฮะ ก็มีผู้เสียชีวิตจากการดื่มสุราและขับรถไปแล้ว3คนคือตายไปแล้ว3คนนะ
ค่ะ
จึงออกตรวจการปั๊มน้ำมันและก็มินิมาร์ทเพื่อป้องปรามไม่ให้ร้านค้าและก็ปั๊มเนี่ยขายสุราเกินเวลาที่กำหนด
ค่ะ
และพรุ่งนี้เขาจะตรวจต่อจนกระทั่งหมดเทศกาลสงกรานต์
ค่ะ
คนที่ไปซื้อเหล้าส่วนใหญ่ตำรวจก็บอกว่าจะเป็นวัยรุ่นพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์นะคุณสุภรัตน์พวกวนเมืองที่มักจะขับรถแข่งกันแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าจะให้ดีนี่น่าจะตรวจต่อเนื่องต่อไปเลยนะคะถึงแม้จะพ้นสงกรานต์แล้วก็ตาม
อันนี้มันเป็นกฎหมายเลยนะ
ค่ะ
รัฐบาลออกมาเลยนะเรื่องของการขายสุราของร้านค้าเนี่ยเขามีกำหนดระยะเวลาเป็น2ช่วงนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ขายฟรีเหมือนกับเมื่อก่อนนะคือ2ช่วงเนี่ยช่วงเช้า 11 โมงถึงบ่าย 2 หนึ่งช่วงนะแล้วก็ช่วงเย็นตั้งแต่รู้สึกจะทุ่มหนึ่งมั่งไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนี่เขาไม่ขายนะ แต่ก็มีบางร้านเนี่ยขายเห็น
ร้านไหนที่ขายอยู่ก็ให้ทราบนะคะว่าต้องทำตามกฎนะคะค่ะ
นะ